สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวค่ะ จะไปเฮ็ดงานค่ะ จะไปเฮ็ดงานนะคะนางคุยก่อนนางคุยก่อนเด้อค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะ มาอื่นนะคะ มาอื่นเป็นวันที่เท่าไหร่มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะมื้อนี้วันที่ยี่สิบสามตกวันอาทิตย์เนาะมาอื่นวันที่ยี่สิบสี่ค่ะนะคะ อย่าลืมนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะนะคะ ไปเป็นกำลังใจให้น้องหลาเนาะไปพูดไปแล้วอย่างนั้นเอิญนั้นไปผูกแขนเอิญขวัญกันเนาะนะคะ ประมาณนั้นเนาะนะคะมาอื่นนะคะ เอฟ ซี คนไหนว่างเนาะนะคะก็ไปเป็นกำลังใจน้องหลาน้องหลาคงจีไล่สดค่ะนะคะมาอื่นเนาะคงจีไล่สดนะคะ อ่ามาอื่นน้องหลาต้องต้องได้ไล่สดเนาะนะคะไล่สดแล้วที่นี่ก็พวกเราก็จะได้ไปเบิ่งกันเนาะนะคะเข้าไปเบิ่งเด้ออย่าทิ้งอย่าปากันเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะอย่าทิ้งอย่าปากันนะคะ เวลาอ่ายามน้องหลาลำบากนะคะ เอฟ ซี ก็บ่ทิ้งบ่ปะดอกนะคะค่ะเอิ้นเนี่ยนะผูกแขน ผูกแขนสู่ฝันนี่อย่างประมาณนี้เนาะนะคะ ประมาณนี้พี่พ่อก็ เอิ้นบ่ค่อยเป็นเนาะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เดี๋ยวนะคะเอ่อแล้วแต่ เอฟ ซี นะคะอ่าช่วยกันเบิ่งช่วยกันแย่งนะคะ เนาะนะคะ คนเรานะคะ คนเราน่ะนะคะบ่ได้ว่าเออนะคะ คนเราน่ะจะคิดดีทำดีน่ะ ดีทุกคนนะคะนะคะจิตใจดีก็จะดีทุกคน พยายามเด้อค่ะนะคะทำอีหยังที่ว่ามันผิดก็ตามแต่ถ้ามันผิดนะคะ เราก็อย่าไปเฮ็ดนะคะอีหยังก็ตามแต่ถ้าว่าคิดว่าผิดเราอย่าไปเว้าอย่าไปเฮ็ดเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ อย่าไปเฮ็ดเด็ดขาดอย่าเว้าเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันบ่สำเร็จค่ะนะคะเฮ็ดอีหยังก็ตามแต่แต่คุณคิดว่าเออมันแม่นแล้วเฮ็ดจังซั่นกูสิเฮ็ดแต่อย่างเฮ็ดสักอย่างบ่สำเร็จสักคนค่ะนะคะ เอฟ ซี เบิ่งเอาค่ะนะคะ ความสำเร็จมีบ่นะคะบ่แม่นค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เรา เอฟ ซี น้องหลาเนาะนะคะ เวลาน้องหลายามลำบากน้องหลาก็เว้าอยู่เวลา ยามลำบากพ่อพ่อแม่แม่ก็บ่ได้ทิ้งได้ปะ ถึงจะซวยบ่ได้หลายนะคะ แต่ก็ซวยนะคะ พ่อแม่ที่ว่าอยู่ทาง ยู เอส เอ นะคะเพิ่นก็ยังอยู่กับน้องหลานะคะเพิ่นคุยกันอยู่หยังกันอยู่หลังบ้านกันอยู่นะคะ หลายๆคนนะคะพ่อพ่อแม่แม่เนาะ วันนี้น้องหลาเห็นบอกว่าจะไปทำบุญนะคะน่าจะไปทำบุญจะไปทำบุญวัดไหนนะคะ เดี๋ยวน้องหลาก็คงสิไล่สดให้ให้พวกเราเบิ่งดอกนะคะวันนี้ไปทำบุญทำหยังนะคะ กับพ่อพ่อวิน ยู เอส เอ นะคะเพิ่นเพิ่นก็ยังสนับสนุนน้องหลาคือเก่านะคะพ่อวินนะคะ ยู เอส เอ เนาะบ่ลืมนะคะนะคะ หลายๆคนนะคะพ่อพ่อแม่แม่หลายๆคนที่ ยู เอส เอ นั่นแหละนะคะบ่ทิ้งบ่ป้าน้องหลาเด้อค่ะนะคะ คุยกันอยู่เพียงแต่ว่าบ่อยากเป็นข้าวเป็นหยังซื่อๆค่ะนะคะพี่พ่อนิตาคือกันค่ะนะคะก็ คุยกันอยู่ค่ะนะคะ คุยกันอยู่กับน้องหลานะคะก็คุยกันอยู่หลายๆคนคุยกันอยู่หลายๆนะคะ แต่ว่าเราก็บ่อยากที่เว้าหยังมากมาย เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดเม่นบ่ดีขึ้นมานะคะ เม่นบ่ดีขึ้นมาในคลิปพ่อนิสาเวลาพ่อนิสาไลฟ์สดหรือว่าเวลาเราเราแบบว่าเม่นบ่ดีขึ้นมาน่ะพ่อนิสาก็บ่ยอมคือกันค่ะนะคะพ่อนิสาก็ ต้องโต้กลับนะคะ โต้กลับประมาณนี้เนาะนะคะ เซ็ตแว่นไปน้ำนะคะโอ้ยนะคะ <laughs> เออนะคะเอ่อแม้แม้กระทั่งเวลาเฮ็ดอหย่างก็ตามแต่นะไม่แม้แต่นาทีเดียวนะคะ แม้แต่นาทีเดียวนะคะ พี่พลอยก็ อ่าละบ่ได้เลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ยุ่งค่ะนะคะยุ่งเฮ็ดงานนะคะเฮ็ดงานทุกมื้อทุกมื้อนะคะบ่เฮ็ดก็บ่ได้นะคะ เพราะว่ามันบ่มีคนเฮ็ดแล้วตอนนี้นะคะ เพราะว่า หนุ่มๆสาวๆเขาก็อ่า ตั้งว่ามีภาระกันเนาะนะคะก็มีผู้เฒ่าแบบพลอยนิสานี่ล่ะ <laughs> เฮ็ดกันอยู่นะคะเฮ็ดงานกันอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ลูกค้าก็บ่ค่อยหลายเท่าใดแล้วล่ะค่ะนะคะ ลูกค้าก็กลับต่างประเทศกันนะคะ พี่พลอยก็จะเลยมีเวลาแดนะคะทำคลิปทำอีหยังนะคะ เกี่ยวกับน้องหลาเนาะแต่เวลาไลฟ์สดน่ะบ่ค่อยมีค่ะนะคะ เวลาไลฟ์สดนั่นเป็นเวลาจำกัดเนาะนะคะก็ให้ YouTube หลายๆช่องมีแม่ซูพองวีนะคะป่าร้องนะคะป่าบางคุณนะคะไล่ไปก่อนเนาะแล้วน้องหลาตอนนี้น้องหลาก็ขึ้นไล่ทุกมือค่ะนะคะเมื่อคืนนี้น้องหลาก็ขึ้นไล่นะคะ ตอนประมาณรวมห้าทุ่มแล้วนะคะแต่พี่พลอยกำลังจะนอนตอนห้าทุ่มนะคะ เอาน้องหลาขึ้นไล่ เมื่อคืนนี้นะคะ ก็ดีค่ะนะคะ จะได้แบบว่าอ่า มีความเคลื่อนไหวว่าให้พ่อพ่อแม่แม่รับรู้นะคะมื้อนี้นะคะน้องหลาก็จะไปทำบุญนะคะน่าจะไปทำบุญวัดไหนยังบ่ฮู้นะวัดป่ามหาโชคบ่หรือว่าวัดไหนเนาะนะคะ วัดไหนก็วัดนั่นน่ะเนาะนะคะ ไปทำบุญนำกัน ก็มื้ออื่นนะคะก็มาผูกแขนรับขวัญน้องหลาเนาะนะคะช่วยกันค่ะ เอฟ ซี ก็ไม่ได้บังคับค่ะไม่ได้บังคับกันดอกนะคะบ่บังคับแล้วแต่ว่าค่ะผู้ใดสิช่วยบ่ช่วยจังซี่เนาะนะคะผู้ใดที่ช่วยบ่ช่วยนะคะก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะช่วยกันปั่นเพลงน้องหลาไปน้ำเด้อค่ะนะคะช่วยกันปั่นเพลงไปน้ำนะคะ เพราะว่าเพลงน้องหลาตอนนี้ก็นะคะ ยอดวิวทุกเพลงนะคะขึ้นสูงค่ะนะคะ เอฟ ซี ขึ้นสูงอยู่เนาะนะคะ อ่าตอนนี้พ่อนิสาก็เป็นไก่เป็นไก่เป็นว่านะคะก็ได้ยินข่าวอยู่นะคะ ว่าพ่อนิสาดีโดนว่าขนาดนะคะโดนว่าโดนนี่ยังประมาณนี้นะคะ ผู้ใดที่ว่าก็สร้างค่ะนะคะพ่อไม่ได้ไปเว้านะคะพ่อบ่บอกว่าใครมามาว่ามาอย่างก็ตามแต่ เพราะว่าเขาก็ตอบโต้ของเขาเขาก็ทำคอนเทนต์บาของเขาไปนะคะอีหยังก็ตามแต่ถ้าคิดว่าถูกก็ทำไปโลดนะคะ ถ้าคิดว่าถูกนะคะ คิดว่าถูกทำไปนะคะก็ลงของอย่างเดียวค่ะบ่สำเร็จกันนะคะ เรื่องอีหยังก็ตามแต่นะคะ เวรกรรมมันมีจริงเนาะนะคะอ่าเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าจังใดค่ะนะคะ เรื่องอีหยังก็ตามแต่นะคะ ถ้าคิดว่าถูกนะคะทำไปโลดค่ะนะคะ ถ้าคิดว่าเราทำถูกแล้วเฮ็ดไปโลดค่ะนะคะบ่ได้เดือดร้อนไผเฮ็ดถูกแล้วนะคะทำไปโลดค่ะทำไปโลดค่ะนะคะ แต่ว่าพี่พลอยเบิ่งแล้วนะคะ ความสำเร็จบ่มีเลยค่ะนะคะ ความสำเร็จบ่มีนะคะกับการกระทำของบางคนนะคะ บางคนทำอีหยังไปนะคะบ่นึกถึงหัวอกเขาหัวอกเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะก็ลงท้องหมดแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าเบิ่งพลอยเบิ่งแล้วนะคะบ่ได้แซะเด้อค่ะนะคะ เรื่องจริงเลยอันนี้นะคะ เราก็บ่ได้ว่าใครเราก็อย่ามาเว้านะคะ บอกแค่นี้แหละนะคะ เออนะคะค่ะมันเป็นเรื่องจริงหูนะคะหูหูอยู่นะคะ ว่ารักน้องหลาอยู่นะคะ แต่ว่ารักแบบไหนนะคะรักแบบนี้นะคะน้องหลาก็บ่เอาค่ะนะคะ น้องลาก็เว้าแล้วนะคะบ่เอานะคะ เพราะว่ามันมีหลายเทือหลายมุมมาแล้ว มีหลายเรื่องหลายราวหลายประเด็นหลายอีหยังมาแล้วนะคะ น้องลาบ่เอาค่ะนะคะก็ทำไปเรื่อยๆค่ะนะคะถ้าว่าบ่เอาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆค่ะนะคะทำทำไปในทางถนัดของตัวเองนะคะ แต่ว่าบ่สำเร็จสักคนหรอกค่ะนะคะพอบอกตรงๆเลยนะคะ ลงฟ้องทุกคนล่ะว่าพี่พลอยเบิ่งแล้วนะคะมันมันบ่สำเร็จนะคะถ้าบ่แหวงก็ทำร้ายน้ำใจกันนะจังไรก็บ่สำเร็จนะคะ อืมนะคะเขาคุยกันอยู่ครอบครัวเขาคุยกันอยู่ค่ะนะคะ คุยกันอยู่ตลอดเนาะนะคะ อืมนะคะพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณหลายๆเด้อที่บ่ทิ้งบ่ปาน้องหลาเนาะนะคะที่บ่ทิ้งบ่ปากันนะคะก็อยู่แย่งกันไปเด้อค่ะนะคะมาอื่นนะคะมาอื่นวันที่ยี่สิบสี่นะเอิ้นขวัญนะคะผูกแขนเอิ้นขวัญกันเนาะนะคะก็จังใดก็เข้าไปรับชมเด้อนะคะน้องหลาคงจีไล่สดให้เบิ่งอยู่ดอกนะคะมาอื่นนะคะ เราก็ติดตามกันไปพ่อพ่อแม่แม่นะคะน้องลาสบายดีเด้อค่ะนะคะก็เตรียมรับขวัญกันนะคะ อ่าเดี๋ยวว่าน้องน้อยๆนะคะ <laughs> อ่าหลานซ้ายน้อยๆก็จีออกมาแล้วนะคะหลานซ้ายน้อยๆนะคะแต่อีกหลายเดือนอยู่ค่ะนะคะ แต่แต่ว่ากับว่าเท่าใดดอกนะคะบอกกี่เดือนดอกนะคะอ่าหลานสาวเนี่ยซ้ายน้อยๆนะคะ ออกมาเดี๋ยวก็ปีนต้นบะขามคือแม่นั่นแหละนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันเบิ่งแย้งกันเด้อค่ะอย่าทิ้งอย่าปะกันเบิ่งแย้งกันอย่าทิ้งอย่าปะกันเด้อค่ะ เอฟ ซี น้องหลาเนาะนะคะอย่าทิ้งอย่าปะน้องหลาเนาะนะคะ อย่าทิ้งอย่าปะหลานนะคะ หลานซ้ายนะคะ หลานซ้าย <laughs> หลานซ้ายนะคะคงจีต้นอยู่ดอกนะคะนู่นน่ะแล่นขึ้นต้นบอกขามมาตะปอยนะคะ เอฟ ซี นะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะนะคะ เดี๋ยวพี่พ่อไปเห็นงานก่อน สวัสดีค่ะ